สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แนวทางหวยฮานอยนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทางสำหรับความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และขอให้ทุกท่านโชคดี สำหรับแนวทางหวยฮานอยนะคะ ผลรางวัลได้แก่ 39141 ค่ะ และเลขเด่นของเราเลข 3 มาทำงานข้างบน เลข 4 มาทำงานข้างล่าง มาทั้งเลข 3 และเลข 4 เลยนะคะ ส่วนเลขล่างนั้นจับคู่ 41 ด้วยนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาคำนวณกันต่อกับหลัก 10 ล่างได้แก่เลข 4 บวกด้วยเลข 9 ตามสูตรได้ 13 นะคะ เราจะนำเลข 3 ตัวสุดท้ายมาเป็นเลขเด่นตัวที่ 1 นับเพิ่มอีก 1 แต้มก็คือเลข 4 ค่ะ เอาละค่ะ 3 กับ 4 เดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะว่าตัวไหนจะมา และแอดมินเลือกจับคู่อะไรให้เพื่อที่จะนำไปใช้เป็นแนวทาง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ตัวเลข 1